ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดีบทที่71ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายเลย ขอทรงช่วยและปลดปล่อยข้าพระองค์ในความชอบธรรมของพระองค์ ขอทรงเอียงพระกรรณสดับฟัง และช่วยกู้ข้าพระองค์ ขอทรงเป็นศิลาให้ข้าพระองค์เข้าลี้ภัย ซึ่งข้าพระองค์สามารถเข้าพักพิงได้เสมอ ขอทรงบัญชาให้ช่วยกู้ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมือของคนชั่ว พ้นจากเงื้อมมือของเหล่าคนโหดร้ายทารุณ ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ เป็นความมั่นใจของข้าพระองค์มาตั้งแต่เยาว์วัย ข้าพระองค์พึ่งพาพระองค์มาตั้งแต่เกิด พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากครรภ์มารดา ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ตลอดไป ผู้คนมากมายประหลาดใจเกี่ยวกับข้าพระองค์ แต่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยอันแข็งแกร่งของข้าพระองค์ ริมฝีปากของข้าพระองค์เต็มล้นด้วยคำสรรเสริญพระองค์ ประกาศพระบารมีตลอดทั้งวัน ขออย่าทรงละทิ้งข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์แก่เฒ่า ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์สิ้นแรง พระศัตรูของข้าพระองค์พูดให้ร้ายข้าพระองค์ ผู้ที่คอยจะเอาชีวิตของข้าพระองค์คบคิดกัน เขากล่าวว่า พระเจ้าทรงละทิ้งเขาแล้ว ให้เราไล่ล่าและจับกุมเขา เพราะไม่มีใครช่วยกู้เขาหรอก ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงห่างไกลข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงรีบรุดมาช่วยข้าพระองค์ ขอให้ผู้ปลักปลำข้าพระองค์พินาศไปด้วยความอับอาย ขอให้ผู้มุ่งร้ายข้าพระองค์มีแต่ความอัปยศอดสู แต่ส่วนข้าพระองค์จะยังมีความหวังอยู่เสมอ ข้าพระองค์จะถวายสรรเสริญแด่พระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้น ปากของข้าพระองค์จะกล่าวถึงความชอบธรรมของพระองค์ จะเล่าถึงความรอดของพระองค์ทั้งวัน แม้ข้าพระองค์จะอย่างประมาณไม่ได้ ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพระองค์จะมาประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ข้าพระองค์จะป่าวร้องความชอบธรรมของพระองค์แต่ผู้เดียว ข้าแต่พระเจ้า ตั้งแต่เยาว์วัย พระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ จนถึงวันนี้ ข้าพระองค์ป่าวประกาศพระราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ แม้เมื่อข้าพระองค์เข้าสู่วัยชรา ผมหงอกขาว ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ตราบจนข้าพระองค์ประกาศฤทธานุภาพของพระองค์แก่คนรุ่นต่อมา และเล่าถึงพระเดชานุภาพให้คนรุ่นหลังฟัง ข้าแต่พระเจ้า ความชอบธรรมของพระองค์สูงถึงฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ผู้ใดเล่าเสมอเหมือนพระองค์ แม้พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ประสบความทุกข์มากมายและขมขื่น พระองค์จะทรงทำให้ชีวิตของข้าพระองค์กลับคืนสู่สภาพดีอีกครั้งจากที่ลึกของโลก พระองค์จะดึงข้าพระองค์ขึ้นมาอีก พระองค์จะทรงเพิ่มเกียรติให้แก่ข้าพระองค์ และจะทรงปลอบประโลมข้าพระองค์อีก ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณใหญ่ เพราะความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าแต่องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ข้าพระองค์จะร้องสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณเขาคู่ ริมฝีปากของข้าพระองค์จะโห่ร้องยินดี เมื่อร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์ไว้ ลิ้นของข้าพระองค์จะเล่าถึงพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งหลายของพระองค์ตลอดวันคืน เพราะบรรดาผู้ที่ปองร้ายข้าพระองค์ได้รับความอับอายและความสับสน
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 71 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 18 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า แม้นข้าพระองค์จะถึงวัยชราและมีผมหงอกก็ตาม ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ จนกว่าข้าพระองค์จะประกาศถึงฤทธานุภาพของพระองค์ แก่คนรุ่นหลัง และประกาศพระอานุภาพ แก่ผู้ที่จะเกิดมา พี่น้องครับ ผู้เขียนสดุดีบทนี้บอกว่าเขายังต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า แม้นว่าเขาจะมีอายุมากแล้ว รับใช้มานานแล้วก็ตาม แต่เขายังต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า เพราะอะไรครับ เพราะงานของเขายังไม่สำเร็จ งานรับใช้ของเขาจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเขาได้ถ่ายทอดนิมิตของเขาไปยังคนรุ่นต่อไปให้ได้ นั่นคือการสร้างสาวกคนรุ่นถัดไปนั่นเอง งานรับใช้ของพวกเราซึ่งอาจจะเป็นศิษยาภิบาลอาวุโส หรือเป็นศิษยาภิบาลที่เป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรมาหลายสิบปี คริสตจักรของเราอาจจะเจริญเติบโต อาจจะมีโบสถ์ลูกหลายแห่ง หรือโบสถ์แม่เองก็อาจจะมีหลายร้อยคนแล้ว และเราก็อายุมากขึ้นแล้ว เรายังพูดไม่ได้ว่างานรับใช้พระเจ้าของเราสำเร็จแล้ว จนกว่าเราจะมีคนรุ่นถัดไปมารับช่วงต่องานของเรา ไม่ว่าเราจะรับใช้พระเจ้ามานานและทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพระองค์ในการประกาศข่าวประเสริฐในการตั้งคริสตจักรมาแล้วมากมาย แต่ถ้าเรายังไม่ได้สร้างสาวกคนรุ่นต่อไปนั่นแสดงว่างานของเรายังไม่สำเร็จอาเมนไหมครับดังนั้นความสำเร็จในการรับใช้ จึงไม่ได้วัดจาก งานที่เราทำตอนนี้แต่วัดจากสาวกหรือผู้นำรุ่นถัดไปที่จะมารับช่วงงานของเราต่อไป พี่น้องครับมารซาตานไม่กลัวที่เรามีคริสตจักรใหญ่โต และมีคริสตจักรหลายแห่งในชั่วชีวิตของเราแต่มารซาตานจะกลัว สาวกของเราหรือคนรุ่นถัดไปที่จะมาสานงาน ต่อไปในอนาคตจำได้ไหมครับเมื่อโมเสสขอ อนุญาตฟาโรห์ให้พาคนของเขาไปนมัสการพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร มารซาตานได้ ไม่ยอมให้โมเสสไปโมเสสต้องต่อรองนะครับหลายครั้งกว่ามารซาตานจะยอมให้ไปแต่เมื่อมาถึง จุดที่โมเสสบอกว่าเขาต้องพาลูกพาหลานไปด้วย มารซาตานก็บอกว่าไม่ยอมให้ไปให้ไปแต่ตัวของพ่อของแม่เท่านั้นแต่ลูกไม่ให้ไป โมเสสต้องการให้ลูกหลานของเขาได้ซึมซับได้พบกับพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าแต่มารซาตานไม่ต้องการมารซาตานไม่ตกใจไม่กังวลใจเลยที่ คนรุ่นแรกรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งประกาศข่าวประเสริฐตั้งคริสตจักรมากมายแต่มันไม่ชอบที่เรา สร้างสาวกมันไม่ชอบที่เราคิดถึงคนรุ่นใหม่ มันชอบที่เราทำงานหนักกับคนรุ่นนี้ เพราะเมื่อเราจากไปมันรู้ว่างานทั้งหมดที่เราทำและทีมงานของเราก็จะจากไปด้วยจำผู้รับใช้พระเจ้าที่ผมเคยยกตัวอย่างได้ไหมครับจอร์จวิทฟิลด์นะครับกับจอห์นเวสเลย์ จอร์จวิทฟิลด์นั้นนะครับและจอห์นเวสเลย์นั้นเป็นผู้รับใช้พระเจ้ารุ่นเดียวกันทั้งสองคนชอบจัดงานประกาศจัดครูเสดแล้วก็มีคนรับเชื่อจำนวนมากมายแต่ปรากฏว่า งานของจอร์จวิทฟิลด์นั้นเมื่อจอร์จวิทฟิลด์จากไปแล้วงานของเขาไม่เหลืออะไรเลยเนื่องจากว่าเป็นเพียงผู้เชื่อใหม่ มาเชื่อพระเจ้าแล้วก็จบไปแล้วก็อาจจะหลงหายออกจากทางของพระเจ้าไป และไม่มี คนรุ่นถัดไปมารองรับผู้เชื่อใหม่เหล่านั้น แตกต่างจากจอห์นเวสเลย์ เมื่อเขาประกาศเมื่อมีคนเชื่อพระเจ้าเขา จับคนเหล่านั้นมาสร้างสาวกและให้มีคนรุ่นต่อไปมานำกลุ่มสาวกที่เป็นผู้เชื่อใหม่นั้นจนเติบโตและกลายเป็นคริสตจักรเมโทดิสต์ เป็นร้อยๆแห่งทั่วโลกในขณะนี้ดังนั้นมารซาตานไม่กลัวนะคนอย่างจอร์จวิตฟิลด์ที่จะฟื้นฟูจะนำคนมากมายมาเชื่อพระเจ้าแต่ไม่สร้างคนรุ่นต่อไปให้รับช่วงงานรับใช้ต่อแต่มารซาตานกลัวจอห์นเวสเลย์มากที่เมื่อเขาได้สร้างสาวกมันก็รู้ว่าเมื่อจอห์นเวสเลย์จากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วงานรับใช้ของจอห์นเวสเลย์ยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เราก็เห็นโบสถ์เมโทดิสต์เกิดขึ้นมากมาย ทั่วโลกพี่น้องครับเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้และเราในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าเราต้องทำทั้งสองด้านควบคู่กันไปเราไม่เพียงแต่เน้นนะครับ generation ของเรานะครับโดยลืมสร้าง generation ต่อไปหรือคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานร่วมกับเรานะครับเสริมกำลังเราหรือรับช่วงต่อจากเรา แต่เราก็ไม่ควรที่จะเน้นแต่เรื่องของการสร้าง คนรุ่นใหม่ที่จะมารับช่วงต่อจากเราโดยละเลยที่จะสร้างคนในรุ่นของเราได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราจะต้องทำทั้งสองด้านนี้พร้อมกันไปไม่เพียงแต่มีคอนเซปต์ next generation เท่านั้นแต่ควรจะมีคอนเซปต์ next now generation คือคนรุ่นถัดไปและคนรุ่นปัจจุบันดังนั้นคริสตจักรควรจะประกอบไปด้วยคนหลายรุ่นที่ร่วมกันในการรับใช้พระเจ้าในปัจจุบันเหมือนที่เราได้ฟังคำพยานชีวิตของ Pastor How จากสิงคโปร์ Heart of God Church ที่เขามีคน 6 รุ่น 7 รุ่นรับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ไม่ได้มาแทนที่คนรุ่นเก่าแต่คนรุ่นใหม่มาเสริมทัพมาเสริมสร้างคนรุ่นเก่าและใช้ทำให้การรับใช้ของทั้งสองรุ่นไปได้ดีขึ้นอาเมนไหมครับเราจะต้องตระหนักถึงเรื่องของการสร้างสาวกคนรุ่นต่อไปที่จะมารับช่วงงานของเราต่อไปงานของเราไม่ได้สำเร็จโดยคิดจากสิ่งที่เราทำอย่างมากมายในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่แต่งานของเราจะสำเร็จเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วยังมีคนรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4มารับช่วงงาน ต่อไปนะครับทำให้งานของเรานั้นมีผลนะครับต่อคนรุ่นหลังๆอีกต่อไปมากดังนั้นก็ขอให้เราเน้นเรื่องความสำคัญในเรื่องของการสร้างสาวกการสร้างคนรุ่นต่อไปผู้นำทุกท่านครับอย่าลืมนะครับอย่ามัวแต่เพลิดเพลินในการรับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐในการตั้งคริสตจักรในการทำอะไรต่างๆโดยละเลยในเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือเรื่องของการสร้างสาวกการประกาศของท่านในยุคของท่านก็จะมีวัน สิ้นสุดลงนะครับการตั้งคริสตจักรก็เช่นเดียวกันแต่การสร้างสาวกจะทำให้การประกาศและการตั้งคริสตจักรของท่านที่กำลังทำอยู่นี้ต่อเนื่องไปได้ในอนาคตอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่เราพูดถึงวันนี้ด้วยกันคือการสร้างคนรุ่นต่อไปเพื่อจะมารองรับงานรับใช้พระเจ้าของเราให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เราจะตระหนักเห็นความสำคัญของคนรุ่นต่อไป next generation ซึ่งจะมาเสริมทัพเรามาเสริมสร้างคนรุ่นเก่าและมาร่วมกันรับใช้ในขณะเดียวกันก็จะเรียนรู้จากคนรุ่นเก่าและคนรุ่นเก่าก็จะเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่และจะทำให้คริสตจักรมีสุขภาพที่ดีขอพระเจ้าโปรดอวยพรทุกคริสตจักรจะมีคนหลายๆรุ่น ร่วมกันอยู่ในคริสตจักรร่วมกันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรขอพระเจ้าช่วยเหลือ senior pastor ผู้บุกเบิกก่อตั้งคริสตจักร มาแล้วหลายปีให้เขาตระหนักเห็นความสำคัญและเริ่มลงมือสร้างสาวกเพื่องานที่เขาทำมาตลอด 30-40 ปีบนโลกนี้จะไม่สูญหายไปจะไม่จบสิ้นลงเมื่อเขาจากโลกนี้ไปแต่จะมีคนรุ่นต่อไปสาวกของเขามาสารงานต่อขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนสรรเสริญพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์นะให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายนะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าท่านจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตามพระคัมภีร์ในลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราดังนั้นถ้าพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยเอามือวางตรงจุดที่พี่น้องเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าพี่น้องจะรู้จักกับพระเจ้าแล้วหรือไม่พี่น้องสามารถจะเอามือวางแล้วก็ผมจะอธิษฐานและเราเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานสั่ง จบแล้วโรคภัยไข้เจ็บของพี่น้องจะหมดไปจากร่างกายของท่าน พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ได้ออกไปจากทุกร่างกายที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามโรคโควิดเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพาตการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กโรคลำไส้ใหญ่โรคกรดไหลย้อน โรคร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเราขอสั่งในพระนามพระเยซูให้โรคดังกล่าวออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับอย่าลืมนะครับ ซ้ายมือของท่านมี QR code เมื่อท่านสแกนท่านถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์เช่นเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาเมนูบท18บทเมนูประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้สนใจเมนูคำพยานชีวิตและเมนูต่างๆอย่างมากมายอย่าลืมส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีคริสตจักรหรือมีแต่ไม่สามารถจะไปได้ก็ให้เขากดติดตามและทุกๆเช้าเขาจะได้รับข้อคิดจากการฟังพระวจนะของพระเจ้าพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับพระเจ้าอวยพรครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็ เป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์